วัสดีครับทุกคนวันนี้กับช่องเก้าอีเก้า Channel นะครับทุกคนวันนี้เราจะมาถ่ายเรื่องสาระ ซึ่งจะเป็นพี่ของผมที่จะถ่ายและผมจะเป็นถ่ายเรื่องกิจกรรม เรามารับเชิญพี่ของผมมาเลย
วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง นกฟอพัดเลี้ยงยากไหม ยากไหม
ยากครับ
จะยากก็ยากจะง่ายก็ง่าย
มันขึ้นอยู่กับบางตัว
เช่นไข่ไข่ต้มเนี่ยตอนเด็กๆใช่ไหมมันเราจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะไข่ต้มตอนเด็กๆที่มา มันไม่กินอาหารลูกป้อน <laughs> มันเป็นนกที่มันกินอาหารลูกป้อนนิดเดียวแล้วมันก็ไม่กินเลย แต่ลักกี้อ่ะเป็นนกที่กินอาหารลูกป้อนง่ายที่สุดที่เคยป้อนมา มันก็แล้วแต่ตัว
แล้วเราก็จะมีแบบว่าในเรื่องข้อความมันปนที่ลักกี้ชื่อว่าลักกี้เพราะว่าลักกี้เป็นนกที่โชคดีมากๆโชคดีแล้ว
ใช่ตอนเด็กๆมันยืนมันยืนอยู่ที่คอนนี้นะ เราตั้งไว้อย่างนี้ มันก็ยืนแล้วมันก็ยกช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 กเลยอะเราก็เลย
แล้วเราโชคดี
โชคดี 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 โชคดีภาษาอังกฤษ
โชคดีอังกฤษแบบลักกี
เราก็เลยตั้งชื่อมันมาแบบนี้นะ
้
แล้วนกฟอพัดกินอาหารก็แบบ
กินอาหารน้อยอยู่
อ่า ธัญพืชสิบสามอย่าง ไม่ใช่อาหารหรอกนี่กิน
ก็จริงกินแค่นี้ก็อยู่รอดแล้ว
กิน แต่เราก็จะแบบมีอาหารเสริมให้แบบใส่ผลไม้อัดเม็ดไปด้วย อันนี้เราจะมาพูดเรื่องอาหารกันนะ ก็จะมีนี่ผลไม้อัดเม็ดของ นูทรีเบิร์ด แล้วก็มีอาหารไข่ ซึ่งจะหมดแล้ว <laughs> เสร็จแล้วเราก็มี มีอะไรอีก
เราต้องแยกทานตะวันด้วยนะครับ
ในอาหารสิบสามอย่างมันจะมีทานตะวันเยอะมาก เราก็จะต้องแยกทานตะวันให้มัน เพื่อทำให้นกฟอพัดของเราเนี่ยสุขภาพดีนะทุกคน ถ้าบอกว่ามันเลี้ยงยากไหม ไม่ยาก แต่ไม่ง่าย ก็วันนี้เราจะมาผสมอาหารสูตรนกฟอพัดของบ้านเราให้ดู
เราจะสอนให้ทุกคนรู้เองนะครับ
แล้วก็อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะ
อันดับแรก
มีถ้วย
ธัญพืช
แล้วก็ธัญพืชสิบสามอย่าง ผลไม้อัดเม็ด
นี่ถ้าใครไม่รู้มันคืออะไรอ่านได้เลย
แล้วก็ เราก็จะใส่อาหารไข่ไปด้วย ปึ๊บปึ๊บ
ทุกคนอันนี้เป็นผลไม้เม็ดสิบสาม
เสร็จแล้วก็จะมี
ธัญพืชสิบสามอย่าง
ข้าวโอ๊ต ยังไม่หมดนะทุกคน
มีเต็มเลยข้าวไร
ข้าวไหล เห็นไหมอ่ะ
นี่ข้าวไร
ข้าวไหลข้าวไหล นี่ เดี๋ยวเราจะมาผสมให้ดูนะ
คนอันดับแรกเราต้องใส่ธัญพืชสิบสามอย่างก่อนนะครับ
ธัญพืช
แล้วก็ต้องใส่ประมาณกี่ช้อนครับ
ถ้าเราเลี้ยงนกสองตัวเราก็ใส่สองช้อน อันนี้คือต่อวันนะ แต่ว่าเราอ่ะไม่ค่อยว่างเปลี่ยน
อืม
เราก็จะใส่ประมาณ สี่ช้อน
นี่แต่ทุกคนตอนใส่เราต้องทำอะไรด้วย
ทำอะไรอ่ะ
แยกทานตะวัน
ไม่เราแยกไว้อยู่แล้วนะ เราไม่ควรให้เขากินเยอะ
ใช่มันจะเป็นไขมันพอกตับ
อันนี้คือเราไม่ว่างเปลี่ยนเราก็เลยต้องใส่เยอะหน่อยถ่ายอาหารสิไม่ได้ถ่ายฝา
โอเค นี่เลยน่ากินมาก แล้วทุกคนแต่ละอันเราจะใช้ช้อนไซส์ต่างกันด้วยนะครับบางอันช้อนใหญ่บางอันช้อนเล็ก
แล้วก็เราจะใส่ข้าวไรไป
นี่
หนึ่งช้อนอันนี้ของ
หน้าตาข้าวไร
อันนี้คือบ้านบ้านเราทำเองนะ ไม่
ใช
ไม่จำเป็นจะต้องทำตามก็ได้
่ อันนี้คือสูตรของบ้านเราเลย
เพราะว่ามันเป็นสูตรมั่วๆ
สูตรเขาเรียกว่าสูตรใส่ปนได้หมดเลย
ไม่หมดนะมีอีก
นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงนั้นเลยก็ได้นะครับ
ยังไม่ได้จัดไม่ให้ดู
นี่อาหาร ต่อไป
กระปุกธัญพืชอะเรามีใส่ไว้สองอันนะทุกคนมีกระปุกใหญ่แบบนี้
นี่
แล้วก็กระปุกเล็กสีดำแบบนี้นะ
นี่เลย แล้วอาหารเราก็จะมีเป็นเซตเลยนะครับ
แต่เรายังจัดไม่เสร็จ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ข้าวโอ๊ต
ข้าวโอ๊ตหน้าตาข้าวโอ๊ต
เอ้า
มันจะเหมือนกับข้าวไรนะครับ
ไม่เหมือนอะข้าวไรเม็ดเล็ก ข้าวโอ๊ตเราจะใส่ไปหนึ่งช้อนเหมือนกัน
มัน หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้นะ
ช้อนโต๊ะ
ก็โรย
หรือหนึ่งช้อนอาหารของเรา
เดี๋ยวเราค่อยคนทีเดียว
คน แล้วต่อไป
ผลไม้อัดเม็ด
ผลไม้อัดเม็ด เรามาดูหน้าตาผลไม้อัดเม็ดเป็นอาหารที่มีสีสันมากเลยนะครับ
อ่ะอันนี้เราบอกผิดนะ มันไม่ใช่ของนูทรีเบิร์ดเป็นของซูพีนะทุกคน เพราะ
นี่สีน่ากินมาก
กลิ่นก็หอมมาก
ทุกคนถ้าทุกคนซื้อแล้วลองดมจะรู้
แต่ว่าเราอะเคยเอามาชิมแล้วเม็ดหนึ่ง คือรสชาติมันจืดๆอะ
รสชาติแบบ จืดๆเหมือนกล้วยทอด
เนี่ยเราก็ใส่ ครึ่งช้อน
นี่แล้วต่อไป
อาหารไข่
อาหารไข่ ทุกคนเรามาดูหน้าตาอาหารไข่กันนะครับ
อันนี้เป็นแบบอาหารไข่แบบเปียกนะ ไม่ใช่แบบแห้งที่ทุกคนเคยเห็น อาหารไข่เราก็ใส่ครึ่งช้อน พอเราใส่เสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็จะ
แล้วก็ทำคน
คน
คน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  แล้วสีมันก็จะสวยมากๆเลยนะ
แล้วก็ลืมบอกนะทุกคนว่าก่อนทำเราจะต้องควรที่จะต้องล้างมือ
อู้
อ่า
หู
ควรที่จะล้างมือให้สะอาดก่อนนะ
ใช่ก่อนเราจะทำ
ไปแล้วเราจะเอาไปเสิร์ฟกัน
ทุกคนตอนนี้ยูกิออกมาอีกแล้วยูกินี่รูปร่างสวยเหมือนเดิมเลยนะครับ
ทุกคนอยากดูรูปยูกิไหม
เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลย
ยูกิอะ
เดี๋ยวเราเป็นคลิปเสริมนะ
เฮ้ยยูกิอย่าฉก
นี่เลย รักกันกลมเกลียว
มันอยู่นี่
นี่ น่ารักไหมเอ่ยมีตัวหนึ่งลืมตาแล้วนะ
ป้าทาคาชิจะกินด้วย
เออทุกคนตอนนี้ตรงนี้เขาหวานแหววกันมากเลยนะ อืม แล้วถ้าเราเอาอาหารเข้าไปจะเป็นยังไงสีสันน่ากินมาก
เราจะเอาเข้าไปยังไงก่อน
ใช่
<laughs> ยูกิคือแบบมันชอบจกอะทุกคน เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะ
จบไปเพียงเท่านี้นะครับ
บ๊ายบาย